สำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามที่ตรงนี้ แล้วก็กดแจ้งเตือนที่ด้านหลังตรงนี้ จากนั้นกดทั้งหมดตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องเงินฟรี ชาแนล นะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการสมัครเว็บไซต์ z.com research แล้วก็วิธีการทำแบบสอบถามของเว็บนี้ด้วยนะครับ ก็อันที่จริงเนี่ยผมก็ได้ทำคลิปสอนไปแล้วในช่องนะครับ เมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าแต่ละคลิปที่ผมทำเนี่ยเสียงค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีนะครับ เสียงไม่ดีเลยแหละนะครับเสียงอาจจะไม่ชัดหรือว่าเสียงเพลงเนี่ยดังเกินไปนะครับ ผมก็เลยคิดว่าจะลบนะครับ แล้วก็จะทำคลิปใหม่เลยนะครับ เกี่ยวกับเว็บนี้นะ เพราะว่ามีเพื่อนอ่าบางคนนะครับเม้นมาบอกผมอยู่เลยนะครับ ว่าสอนวิธีการทำหน่อย สอนวิธีการสมัครหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยคิดว่าจะทำคลิปใหม่เลยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการสมัครของเว็บไซต์ z.com research แล้วแล้วก็รวมไปถึงวิธีการทำแบบสอบถามคร่าวๆด้วยนะครับ ก็จะเป็นแบบสอบถามที่ได้คะแนนไม่สูงมากนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยใครที่สนใจอยากเล่นเว็บไซต์นี้นะครับ สนใจที่อยากเล่นเว็บไซต์ z.com research เนี่ยก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปผมได้นะครับออย่างเช่นอันนี้นะครับ สมมุติว่าทุกคนดูคลิปอันนี้อยู่นะครับ แล้วก็สนใจเนี่ยสามารถกดที่ตรงนี้นะครับ อันนี้มันจะมีปุ่มแบบนี้อยู่นะครับ ที่มันหันลงด้านล่างแบบนี้นะครับอ่ะแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็กดมาที่อ่านเพิ่มเติมตรงนี้นะครับผมอ่ะพอมาหน้านี้ปุ๊บเนี่ยทุกคนก็จะเห็นลิงก์มากมายเลยนะครับอ่าวิธีการกดลิงก์สมัครเนี่ยก็จะเป็นอันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นลิงก์สมัครนะครับ ที่ผมเขียนว่าลิงก์สมัครฟรีอันนี้นะครับ หรือว่าใครที่อยากดาวน์โหลดแอปเนี่ยก็จะเป็นอันนี้นะครับ อันนี้เป็นลิงก์ดาวน์โหลดแอปนะของ Android นะครับ ของ iOS เนี่ยไม่มีนะครับ แล้วก็จะมีวิธีการสมัครวิธีการแลกคะแนนวิธีการถอนเงินอะไรต่างๆ อยู่ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับอ่ะก่อนอื่นเนี่ยให้ทุกคนทำการกดลิงก์สมัครตรงนี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากสมัคร แล้วก็ยังไม่เคยสมัครเนี่ยก็ให้กดลิงก์อันนี้นะครับ ก็คือลิงก์สมัครนั่นเองนะครับ กดเข้าไปเลย หลังจากที่ทุกคนกดลิงก์ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมายังหน้าเว็บไซต์ประมาณนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์ของ z.com research นะครับเดี๋ยวผมก็จะเปิดด้วยอ่า Chrome ละกันนะครับโอเค มันก็จะมายังหน้า Google Chrome อ่า เป็นหน้าเว็บไซต์ของ z.com research นะครับ ประมาณนี้นะ โอเค พอมาหน้านี้ปุ๊บเนี่ย ทุกคนก็สามารถกดมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ หรือว่าทุกคนจะทำการเลื่อนลงด้านล่างก็ได้นะครับอ่ะพอเลื่อนลงปุ๊บเนี่ยก็จะมายังหน้านี้นะครับ ก็จะมีช่องให้เราทำการใส่ข้อมูลอยู่ประมาณ เจ็ดแปด ช่องนะครับ เรามาดูช่องแรกนะครับ ช่องแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของอีเมลนะครับ เราจะใช้เป็นอีเมลที่เราใช้ได้จริงนะครับ เป็นอีเมลที่เราใช้อยู่ณปัจจุบันนะครับ เราไม่ควรที่จะเอาอีเมลที่เราไม่ได้ใช้หรือว่าใส่เป็นอีเมลมั่วๆแบบนี้ไม่ได้แน่นอนนะครับ ผมขอย้ำเลยว่าห้ามใช้เด็ดขาดนะครับ ก็ใส่เป็นอีเมลที่เราใช้ได้จริงนะครับอ่ะก็ใส่เข้าไปนะครับ อีเมลเนี่ยทางแอดมินบอกไว้นะครับว่าไม่สามารถเปลี่ยนได้ในภายหลังนะครับ ก็ใส่ให้ถูกด้วยนะครับนะโอเค เพราะว่าอีเมลเนี่ยมันจะใช้ในการยืนยันตอนที่จะแลกของรางวัลนะครับในเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ ก็ใส่เป็นอีเมลที่ใช้ได้จริงละกันนะครับ อ่ะต่อมานะครับช่องที่สองกับช่องที่สามเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของรหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านเนี่ยต้องประกอบไปด้วยอ่า A ถึง Z นะครับพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็อ่าศูนย์ถึงเก้านะครับ ก็ใส่เข้าไป แปด ตัวนะ ตั้งให้มันยากๆหน่อยก็ดีนะครับอ่าเป็นช่องที่สองกับช่องที่สามอันนี้นะก็ใส่รหัสผ่านให้มันตรงกันนะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของจังหวัดนะครับ จังหวัดอันนี้เนี่ยก็เลือกไปเลยนะครับ จังหวัดที่เราอยู่นะครับ ก็เลือกเข้าไปนะอ่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของวันเดือนปีเกิดนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ อันนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นวันนะครับ แล้วก็อ่าตรงนี้ก็จะเป็นเดือนนะครับผมอ่าแล้วก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของปีเกิดนะครับ เป็นพศนะโอเค ประมาณนี้นะครับ เว็บนี้เนี่ยต้องมีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ ถึงจะสมัครได้นะ เพราะว่าพศเนี่ยมันจะมีตั้งแต่ สองห้าสี่เก้า นะครับ ก็ใครที่อายุยังไม่ถึง สิบห้า ปีเนี่ยผมแนะนำว่ายังไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับผมอ่ะต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพศนะครับ เพศชาย เพศหญิงก็อันนี้เลือกได้เลยนะครับ อันนี้ชาย อันนี้หญิงนะครับผม แล้วก็ทำการกดติ๊กตรงนี้นะครับ ติ๊กที่ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับผม แล้วก็จากนั้นเนี่ยทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้เข้าไปได้เลยนะครับผม โอเค วิธีการสมัครเนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ยากอะไรเลยนะ ใครที่ไม่เข้าใจหรือว่ายังงงอยู่เนี่ยก็สามารถสอบถามผมมาได้นะครับ หรือว่าจะย้อนไปดูอ่าคลิปที่ผมสอนไปเมื่อกี้นะครับ ย้อนกลับไปดูใหม่นะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจอีกเนี่ยก็สามารถสอบถามผมมาได้ในช่องคอมเมนต์หรือว่าจะติดต่อมาที่ Facebook ติดต่อผมก็ได้นะครับ ผมก็ยินดีสอนให้กับทุกคนเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ทำการสอนวิธีการทำแบบสอบถามคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปทำในแอปนะครับ แอปนี้เนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้บนมือถือระบบปฏิบัติการของ Android เท่านั้นนะครับ ใครที่ใช้ iOS เนี่ยไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ มันไม่มีใน App Store ไม่มีนะครับ ใครที่ใช้มือถือ iOS เนี่ยผมแนะนำว่าให้เล่นบนเว็บไซต์ไปนะครับ หรือว่าใครส่วนใครที่ใช้มือถือ Android เนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ใน Play Store นะครับ หรือว่าจะกดลิงก์ใต้คลิปผมก็ได้เช่นกันนะ โอเค พอมาหน้าแอปประมาณนี้นะครับ วิธีการเข้าสู่ระบบในแอปเนี่ยก็ทำการใส่เป็นอีเมลแล้วก็รหัสผ่านเข้าไปได้เลยนะครับ เพื่อล็อกอินเข้าแอปนะ พอมาหน้าแอปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาอย่างหน้านี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของแบบสอบถามทั้งหมดนะครับ ที่เราสามารถทำได้นะครับ ก็เราต้องดูด้วยนะครับว่าแบบสอบถามเนี่ยส่งมาเมื่อไหร่นะครับ ถ้าส่งมานานแล้วเนี่ยเราอาจจะเข้าไปทำแล้วมันไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันหมดอายุด้วยนะ เดี๋ยวผมก็จะลองทำแบบสอบถามให้ดูนะครับ อันนี้ละกันนะ จะได้คะแนนอยู่ที่ สองถึงยี่สิบเอ็ด คะแนนนะครับ ถ้าเราทำผ่านเนี่ยเราก็จะได้คะแนน ยี่สิบเอ็ด คะแนนนะ ถ้าเราทำไม่ผ่านเราก็จะได้แค่ สอง คะแนนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกดเข้าไปทำให้ดูนะครับ สามารถกดเข้าไปได้เลยนะ อ่ะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ มันก็จะมายังหน้านี้นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออธิบายเกี่ยวกับแบบสอบถามก่อนนิดนึงละกันนะครับ แบบสอบถามแต่ละตัวเนี่ยที่เขาส่งมามันจะไม่เหมือนกันนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยอ่ามันอยู่ที่ระบบนะครับว่าจะส่งแบบสอบถามอันไหนมานะครับ ที่มันเกี่ยวกับตัวเรานะ ก็อย่างเช่นอันนี้เนี่ยจะเป็นแบบสอบถามของค่ายอ่า Confirmit นะครับ อันนี้ด้านล่างเลยนะครับอ่ะด้านล่างอันนี้นะครับ ก็จะมีอ่าเป็นแบรนด์อ่าเป็นในส่วนของค่าย M เอ็ม เอ็ม อาร์ นะครับ อันนี้ก็มันจะเป็นค่ายของอันนี้นะครับ ก็จะมีหลายค่ายอยู่นะครับแบบสอบถามทุกคนสามารถลองเข้าไปดูใน Google ได้นะครับ เกี่ยวกับค่ายแบบสอบถามก็จะมีของ Nielsen นะครับ ของอ่า Dynata อะไรต่างๆนะครับ Yuno นะครับผมก็จะมีหลายค่ายหลายอ่าหลายตัวมากนะครับ ก็ต้องจำเอาไว้ด้วยนะครับ ว่าแบบสอบถามแต่ละตัวเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ เราจะตอบเหมือนกันทุกตัวไม่ได้นะครับ มันจะปลิวนะ แบบสอบถามแต่ละชุดแต่ละตัวเนี่ยมันก็มีจุดประสงค์ของเขาอยู่นะครับ ก็บางชุดก็เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นั้น บางชุดก็เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นี้นะครับ มันไม่เหมือนกันนะ เราจะเลือกตอบเหมือนกันทุกชุดไม่ได้นะครับ เราก็ต้องดูจุดประสงค์ของเขาด้วยนะครับ ว่าเขาถามเรื่องอะไรถามถึงอะไรนะครับอันนี้ผมไม่สามารถบอกได้นะครับ ว่าชุดนี้ต้องตอบยังไง ชุดนั้นต้องตอบยังไงนะครับ มันแล้วแต่เราเลยนะ แบบสอบถามหรือว่าแบบสำรวจเนี่ยเขาก็ทำมาเพื่อสำรวจความคิดเห็นของเรานะครับ เราคิดยังไงเราก็ตอบไปตามนั้นได้เลยนะครับ วิธีการทำของชุดนี้เนี่ยก็ให้เราทำการกดไปที่เริ่มต้นตรงนี้นะครับ ทุกตัวทุกชุดเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ ผมก็ต้องบอกก่อนนะครับอ่ะชุดนี้นะครับตามที่เขาบอกเนี่ยก็คือจะใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีนะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็จะลองทำให้ดูนะครับ ก็สามารถกดทำได้เลยนะครับ ตามปกติเลยนะครับอ่ะโอเคโอเค เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูตรงนี้นิดนึงนะครับ อันนี้ทางเว็บได้ระบุไว้นะครับ ว่าเราไม่สามารถที่จะโพสต์หรือว่าแชร์เนื้อหาในแบบสอบถามนี้บน Facebook หรือว่า Twitter แม้กระทั่ง YouTube เองก็ตามนะครับ ไม่สามารถแชร์ได้นะ ผมก็เลยคิดว่าจะข้ามในตรงนี้ไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ทุกคนดูตอนที่ผมทำเสร็จแล้วละกันนะครับ อันนี้ก็เมื่อทุกคนทำแบบสอบถามเนี่ยก็ทำไปเลยนะครับ อันนี้ผมก็ขออนุญาตข้ามไปก่อนนะครับโอเค ตอนนี้ผมก็ได้ทำแบบสอบถามเสร็จไปแล้วนะครับ อันที่จริงก็ปลิวแหละนะครับ ผมตอบไม่ผ่านก็เลยน่าจะได้มา สอง คะแนนนะครับ อันนี้เราก็สามารถให้ดาวทางเว็บไซต์ z.com ได้นะครับ ผมก็จะให้ ห้า ดาวไปเลยนะครับ แล้วก็ยืนยันการให้คะแนนนะครับ ประมาณนี้ จากนั้นเนี่ยเราก็สามารถกดที่ลูกศรตรงนี้ หรือว่ากดออกได้เลยนะครับ อ่ะ จะเห็นได้ว่าด้านบนตรงนี้นะครับ ผมก็จะได้มา สอง คะแนนนะครับ ถ้าเราทำผ่านเนี่ยเราก็จะได้มา ยี่สิบเอ็ด คะแนน หรือว่าจะได้คะแนนเต็มเลยนะ ถ้าเราทำไม่ผ่านหรือว่าตอบไม่ผ่านเนี่ยก็จะได้คะแนนแค่ สอง คะแนนเท่านั้นนะครับ ก็เข้าใจด้วยนะ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปทำอีกชุดหนึ่งให้ทุกคนดูกันนะครับ อย่างเช่นชุดนี้ละกันนะ ถ้าผมทำผ่านเนี่ยผมจะได้อยู่ที่ สิบหก คะแนนนะครับ ถ้าผมทำไม่ผ่านก็จะได้อยู่ที่ สอง คะแนนนะครับ ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ อ่ะ แล้วก็กด start นะครับ โอเค พอมาหน้าแบบสอบถามประมาณนี้แล้วเนี่ย เราก็สามารถตอบได้เลยนะครับ ก็สามารถตอบตามที่เราต้องการตอบได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสอบถามของอีกค่ายหนึ่งนะครับ ของอีกเว็บหนึ่งนะ เมื่อกี้เป็นเว็บอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเว็บอีกตัวหนึ่งนะครับ มันจะไม่เจอของซ้ำนะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะขอเวลาตอบสักครู่หนึ่งนะครับผม โอเค ผมก็ได้ทำการตอบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ชุดที่สองก็ปลิวอีกแล้วนะครับ เราก็สามารถให้ดาวไปนะครับ แล้วก็ทำการยืนยันการให้คะแนนนะครับ จากนั้นก็กดออกไปนะครับ ตรงนี้ผมก็จะได้คะแนนมา สอง คะแนนอีกแล้วนะครับ ทุกคนก็จะเห็นได้ว่าผมเองเนี่ยไม่ใช่ว่าจะตอบแบบสอบถามผ่านตลอดนะ ก็จะมีผ่านบ้างปลิวบ้างนะครับ แต่ว่าจะมีปลิวมากกว่าผ่านด้วยซ้ำนะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็จะลองเข้าไปทำอีกชุดหนึ่งให้ทุกคนดูกันนะครับ ชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายที่ผมจะทำให้ทุกคนดูนะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมก็จะลองทำชุดนี้นะครับ ที่ได้ สิบห้า คะแนนอันนี้นะครับ กดเข้าไป จากนั้นเนี่ยพอมาหน้านี้เนี่ยก็ให้ทำการกดที่ start ตรงนี้นะครับ โอเค อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสอบถามของ z.com research เองนะครับ เมื่อกี้จะเป็นแบบสอบถามของค่ายอื่นนะครับ ของเว็บอื่นนะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นของเว็บแบบสอบถามโดยตรงนะครับ เป็นเว็บของ z.com เองโดยตรงเลยนะครับ อันนี้เราก็สามารถตอบตามที่เราได้ให้ข้อมูลไปในเว็บไซต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตใช้เวลาตอบสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค ชุดนี้ผมก็ได้ทำการตอบไปนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะผ่านด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราลองให้คะแนนนะครับ อันนี้ผมจะให้ไป ห้า ดาวเลยนะครับ แล้วก็ทำการยืนยันการให้คะแนนไปนะครับ จากนั้นก็สามารถกดออกได้เลยนะครับ อ่ะ โอเค ชุดนี้ก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะได้คะแนนมา สิบห้า คะแนนเต็มเลยนะ วิธีการทำแบบสอบถามหรือว่าวิธีการหาคะแนนเนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับ ตอนที่ทุกคนไปทำเองเนี่ยผมแนะนำว่าให้ลองทำดูก่อนนะครับ ถ้าทำไม่ผ่านเนี่ยก็เก็บประสบการณ์ไปนะครับ เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวทุกคนก็จะเก่งเองแหละ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ใครที่ยังมีข้อสงสัยหรือว่ายังไม่เข้าใจเนี่ยสามารถสอบถามผมมาได้ในช่องคอมเมนต์ หรือว่าจะติดต่อมาที่ Facebook ติดต่อก็ได้เช่นกันนะครับผม ผมก็ยินดีตอบให้กับทุกคนเลยนะ แอปหรือว่าเว็บที่ทำเกี่ยวกับแบบสอบถามเนี่ยเราต้องใช้ความพยายามแล้วก็ความขยันในการทำนิดนึงนะครับ ถ้าเราทำได้เนี่ยเราก็จะหาเงินได้ฟรีแล้วก็ได้จริง อีกอย่างก็คือได้เยอะด้วยนะ คลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ